สวัสดีครับกลับมาพบกับผมโต๊สนะครับผมว่า Toze Channel นะครับผมกับรายการ เจาะก่อนเกม match focus นะครับประจำวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันหกสิบสี่ นะครับก็วันนี้ตกกับวันมาฆบูชาพอดีเลยนะครับ ก็ มี ผลการจับสลากยูโรป้าลีกรอบ สิบหก รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายตื่นเต้นแล้วหนาเนี่ยรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาฝากกันนะครับก็ จับสลากมา ได้ผลมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเมื่อคืนเพิ่งแข่งขันกันเสร็จสิ้นไป โอ้โหรอบรอบรอบสามสองทีมเพิ่งเตะเสร็จเมื่อคืนเองนะ วันนี้ก็จับฉลากเลยนะครับส่วนแชมเปี้ยนลีกยังต้องรอครับเพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งเลก แปดคู่เพิ่งเตะไปจบเพิ่งจบไปเมื่อวันซืนนี่เองนะครับ โอ้โหเพิ่งจบเลกแรกไปแต่ยูโรป้าลีกเตะเสร็จสองเกมนะครับเรียบร้อยเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายใครเจอใครบ้างมาดูกันเลยครับ เริ่มจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเจอกับยังบอยเบิร์น นะครับดินาโมเคียฟกับบีอาร์เอล โรม่ากับชัคตาโดเนต โอลิมเปียกอสกับอาร์เซนอล อ่าดินาโมซาเกร็บกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอซีมิลาน แล้วก็สลาเวียปรากกับกลาสโกเรนเจอร์อย่าเรียกกลาสโกเรนเจอร์เลยเขาเรียกเรนเจอร์เฉยๆ แล้วก็แกนาดากับโมนะครับ อาแจกกับยังบอยโอ้โหคู่นี้ เหมือนอาแจกจะง่ายนะแต่อย่าลืมว่ายังบอยนี่ โอ้โหผ่านเลยเวอร์คูเซ่นมานะครับไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นอาแจกอัมสเตอร์ดัมห้ามประมาทยังบอยเบิร์นเด็ดขาด นะครับส่วนดินาโมเคียฟกับ บี อาร์ แอล สูสีกันนะดูชื่อชั้นเหมือนสูสีกันแต่ผมว่าลึกๆแล้ว บี อาร์ แอล ยังดูดีกว่านิดๆด้วยความเขี้ยวกว่าสไตล์บอลสเปนนะครับบอลยูเครนนอกบ้านยังไม่ดีเท่าไหร่ด้วย ถนัดเกมในบ้านมากกว่า นะครับเพราะนั้นดูแล้ว บี อาร์ แอล ยังดูมีภาษีที่จะเข้ารอบต่อไปมากกว่าดินาโมเคียฟอยู่นิดๆส่วนโรม่ากับชัคเตอร์โดเนตโอ้โหคู่นี้ ต้องให้โรม่าครับผมว่ามีสิทธิ์เบียดเข้ารอบได้แต่อย่าประมาทชัคเตอร์โดเนตนะเพราะว่าเกมในบ้านพวกเขาค่อนข้างจะมีอากาศที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากประเทศในยุโรปประเทศอื่นๆอยู่หลายประเทศนะครับ หนาวเป็นพิเศษเลยทีเดียวถ้าหนาวก็หนาวพิเศษเลยแหละ นะครับส่วน กอสกับอาร์เซนอลโอลิเวอร์กอสกับอาร์เซนอลแฟนอาร์เซนอลผมเชื่อใจได้อย่างหนึ่งว่ากอสนอกบ้านไม่มีอะไร กอสนอกบ้านไม่ดีครับเพราะฉะนั้น